พี่น้อง แต่กี้ยายสมบูรณ์ เห็นเขาออกโทรศัพท์ ยายก็ว่าเขางามหลายเนาะ บัดนี้ยายเซางึดแล้วเด้ ยายเซางึดแล้ว ยายผู้งามหลาย <laughs> เขาเฮ็ดแอปให้ยาย ยายผู้งามหลายพุ้นน่ะ หลานก็ผู้งาม จ้ะ เอา สวัสดีจ้าก่อนลูก สวัสดีจ้า คนสวยของยาย จับอะไร มันกินไม่ได้ นี่ ที่หนูกินได้นี่ <laughs> ที่หนูกินได้ก็นี่ไง อ่ะ กินโชว์ กินโชว์ อ้าว กินโชว์กับยาย กินโชว์กับยาย ยายพาโชว์ โชว์กินให้อร่อยอร่อยไปเลย อ้ำ อ้ำ กินโชว์ให้เพื่อนๆ ของยายดู หลานก็สวย ยายก็สวย แต่งยังไงก็ได้ คนขี้ฮ้ายก็เฮ็ดให้คนผู้งามงึดเนาะพี่น้อง ยายสมบูรณ์ผู้ฮ้ายคือหยัง จั่งใดก็ออกมา หน้าก็งาม เรียวๆ จำพอ เขาบ่งาม เขาบ่ลงคลิป โตว่าซั่น ถ่ายดิบๆ ได้ๆ ถ่ายสดเอาลงไปโลด แต่มันสิเป็นจั่งใด เอาความจริงแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ยายตั๋วเด้เนี่ย โตยาย ยายบ่ได้เป็นจั่งซั้นเด้ แต่หลานยายเป็นอยู่ หลานยายเป็นจั่งซี้อีหลี แต่โตยายบ่เป็นจั่งซี้ <laughs> ยายสมบูรณ์พี่บ้า ตั๋วพี่ตั๋วน้อง ว่าเจ้าของผู้งาม ไม่จับลูก ไม่จับ ยังไม่เสร็จ คุยกับพี่น้องไปก่อนเร็ว คุยก่อน คุยก่อน <laughs> อ่ะ ยูจะกลับบ้านกับยายไหม บอกก่อน ยูกลับ กลับ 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 จริงนะ กลับไปอยู่กับยายนะ กลับนะ ไปดูอัมโบ ยายจะพาไปดูอัมโบ กลับ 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 กลับจริงเหรอ อ๋อ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวยายจะพากลับ กลับพรุ่งนี้แต่งตัวแต่เช้านะ ตื่นแต่เช้านะ นะ จ้าจ้า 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 จ้า จ้าจ้า จ้า โอ้ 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 อ่ะ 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 บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย แค่นี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ